ใครที่มีรถอยู่มาเจอวิดีโอนี้โชคดีมากนะครับ ความลับที่คนมีรถแค่ 1% เท่านั้นนะที่รู้ว่าจะสามารถซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับราคาถูกราคาพิเศษกว่าคนอื่นได้ยังไงมาดูกันเลย นอกจากนี้นะครับรถทุกรุ่นทุกปีทำได้นะ แค่สมัครสมาชิกแล้วซื้อใช้ของตัวเอง เท่านั้นเองเลยนะครับ สมัครสมาชิกแล้วซื้อใช้ของตัวเองฟรี ได้เลยนะ ยังไงนะครับ สมัครฟรีนะ สมัครที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราทำพรบประกันภัยรถยนต์นะ เราก็จะมีส่วนหลักๆ อยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยคนซื้อมองไม่เห็นนะ ก็คือในกรณีที่เราเป็นเจ้าของรถนะครับ เวลาเราจะซื้อเนี่ยเราก็ไปที่ร้าน ตัวแทนร้านนายหน้านะครับ หรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆ ที่เขามีขายนะ เขาก็จะทำการติดต่อไปที่โบรกเกอร์ที่เขาสังกัดอยู่นะครับ แล้วก็ติดต่อไปที่บริษัทประกันภัยนะครับ ว่ามีนายกต้องการจะซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับ หรือว่าต้องการจะทำพรบนะ บริษัทเนี่ยเขาก็จะออกกรมธรรม์มาให้นะครับ มาที่โบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็จะส่งกรมธรรม์มาให้ตัวแทนนะครับ ตัวแทนก็จะส่งไปให้ลูกค้า ดังนั้นนะครับ รายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมาจากการที่ตัวแทนนะครับได้รับรายได้เนาะ แล้วก็โบรกเกอร์ก็จะรับรายได้นะครับ เพราะว่าเป็นคนขายเนาะ หาตัวแทนมาขายให้กับโบรกเกอร์นะครับ แล้วโบรกเกอร์ก็จะส่งไปที่บริษัท ดังนั้นบริษัทก็จะรับรายได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะ ในกรณีที่เราไม่ได้สมัครสมาชิกฟรี มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราก็ไม่ได้ราคาลดนะ หรือลดก็ลดไม่เยอะนะครับอ่ะมาดูแบบที่ 2 กันที่ผมแนะนำให้สมัครสมาชิกฟรีนะครับ ข้อดีของการสมัครสมาชิกฟรีก็คือจะตัดในส่วนของตัวนายหน้าตัวแทนและก็ร้านสะดวกซื้อต่างๆออกไปนะครับ เราสามารถซื้อตรงกับทางโบรกเกอร์เองได้เลยนะครับ แล้วก็โบรกเกอร์ก็ทำการส่งไปที่บริษัท บริษัทก็ออกกรมธรรม์และโบรกเกอร์ก็จะส่งให้เราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนประกันรถเงินสดนะครับ หรือว่าส่วนต่างส่วนลดรายได้พิเศษต่างๆนะครับ เราจะเป็นคนได้นะครับ เราจะเป็นคนได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ผ่านตัวแทนและ ไม่ได้มีตัวกลางกับโบรกเกอร์แล้วนะครับ เราติดต่อตรงกับโบรกเกอร์ได้เลยนะ ค่ารายได้หรือว่าส่วนต่างราคาพิเศษต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับส่วนลดตรงนั้นเต็มๆไปเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยใครที่สมัครสมาชิกฟรีนะครับ ย้ำว่าสมัครสมาชิกฟรีนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้เท่ากันเลยนะครับ แต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกันว่า บริษัทนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ บริษัทนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับส่วนลดแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเราจะได้รับส่วนลดนั้นนะครับ คนเดียวเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ราคาพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนประเภทไหนปีไหนอะไรพวกนี้นะครับ สามารถสมัครสมาชิกแล้ว ซื้อใช้เพื่อรับส่วนลดพิเศษของตัวเองได้ฟรีเลยนะครับ ใครที่สนใจนะ สามารถสแกน QR Code นี้สมัครได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ